เกียงน้ำมันพืชครับ
อ๋อมาจากวานอน
อ๋อจากวานอน
โอ้เจ้านี่กันเลยเนาะ
อ๋อครับไม่ร้านที่เขาอ่ะอยากลงมาไฟ
ดีใจเราคือทอดลงมาไปเดี๋ยว
กระถางทูบใหญ่ใช่ไหมครับผม
ไม่ก็ไม่ใช่กระถางทูบฮะอันนี้กระถางตะเกียงน้ำมันพืชเฮ็ดเฮ็ดไฟให้แอซิดแป๊บหนึ่งครับ ครับแอซิดเพิ่นมาเพิ่นสิไปต้อน้ำให้ครับ
ฮะ
ฮะยิ้มเงินนะฮะ
ฮะ
เงินหมด
อะไรนะโอ้ไม่ค่อยได้ยินเลยอะไม่ค่อยได้ยิน
เงินบ้านเขาเงินบ้านเขาเลย
อะอะไรนะ
อืม
ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
แต่ว่าหนานี้ไม่ไงกว่านี้
อืม
อ๋อนี่ไซส์กลาง
เดี๋ยวผมขึ้นไปยกช่วยนะครับ
โอ้ไม่แปดปีบี
มีตะเกียงใหญ่
ใส่กรอบ
มาใหม่นะคะ
โอ้
มาโอ้โหลุงจิมอาสาขึ้นให้
โอ้โหพี่จิมมี่
กินขึ้นก่อนเลย
เจ้าโหลิครับ
โอ้โห
ครั้งแรกในรอบสามปี
โอ้
เออสามปีนี่แหละเพิ่งเห็นรู้จัก
เอาเขาก็เขา
เพิ่งเห็น
กันมา
ก็ยืนเบิ้งมาเท่านี้แล้วก็ยืนดูทีนี้
เออเราก็ยืนดูครับผมเราก็ยืนดู
อ่าแล้วก็ยืน
โอ
โอ้้ครับได้ครับ
คือผมเคยเป็นเจ้าของบริษัท
นี่
ครับ
เคยเป็นเจ้าของบริษัท
โอ้
ญี่ปุ่น
ตอนยังบ่ตื่นมันปะ
อืม
ตะเกียง
อ่ะนี่ครับตะเกียงมาแล้วนะครับ
แต่ว่าตอนนี้ตื่นแล้วก็เลยเลิกได้เป็น
เพราะว่าตอนแรกกับพี่ยาก็สั่งมาแล้วสองสองคู่แบบนี้นะครับ ที่เราเห็นตรงนี้นะครับนี่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อต้องมารับข้างล่าง
มีสองคู่ตรงนี้แล้วก็องค์ปู่จำลองและองค์นะครับ
ลงจิ้มเหมาลงจิ้มเหมา
สองคู่นี้นะครับ จะตั้ง
ไหมหนักไหมหนัก
ก็จะไป
จะตั้ง
อืม
เอาไว้ไหนไว้ไม่หนักเลย
ตั้งไว้ ไหนก่อนก็ได้มั้งครับเอาไว้ดีครับ
เอาไว้นี่ก่อน
ครับ
เจ้าของต้องต้องแบ่ง
วันที่ยี่ยี่สิบสี่เดี๋ยวใจพี่ยาเป็นคนบรรจุ
ตะเกียงมาแล้ว
พี่ยาเพราะว่าจะเป็น
มาวางไว้ก่อนใช่ไหม
เอ่อตะเกียงยังมีอีก
อืม อ่ะ
นะครับ มีมีเซอร์ไพรส์ยูทูบเบอร์เยอะอยู่นะครับที่พี่ยาย่าจัดไป
โอ้จากพี่ยายา
นะครับเมื่อวานเนี่ยพี่ยาย่าคุยทั้งจะ
โอ้
พี่จิมมี่แข็งแรงนะเนี่ย
ครับแล้วก็ทั้งจะมี
จริงยกคนเดียวก็ได้นั่นนี่
อาหาร เลี้ยงยูทูบเบอร์
เออ
จัดลำยูทูบเบอร์หญิงชายทั้งหมดที่มีรวมถึงกกอกด้วย เอามารวมเป็น
ครับ ครับก็ยัง
99 นางรำ
เก้า
เก้านางล
99 นางรำ
มีแอดชัยแอดชิดด้วยใช่
นะครับ
มีอาชัยอาทิตย์ด้วย
ไหม
ไม่มีใน
พี่เน่งด้วย
ตอนแรกอะผม
ไม่มีไม่มีใน list ครับผม
เบานุ
บ่มีครับ
บานุมีบา
เบานุ
ไม่ไม่เอา
นุมีรายชื่อด้วย
อืม
ผมยังยังห้าสิบห้าสิบอยู่
วันนั้นน่าจะไม่เห็นผม
แอดชัยต้องรำด้วยนะวันนั้น
ผมยังห้าสิบห้าสิบ
วันที่อะไรนะ
แล้วก็
อ๋อพอดีต้องไปรับต้นอ้อต้องไปรับน้องต้นอ้อพอดี
วันที่สี่แล้ววันที่ยี่ ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบสี่คอยกับไปธุระออกไป
ห้า
เออ
สกล
อันนี้ก็ต้อง
จะไปรับน้องต้นอ้อพอดีครับ
ต้องดูว่าลุงจะอนุญาตไหม เพราะว่าพี่เขาอยากไปไหว้พระกับลุงป้าเก้าวัด ครับอันนี้ยังไม่ได้คุยกับลุงนะครับในเรื่องนี้ เอาพี่พี่จะคุยบอกว่าลองประสานลุงกับป้าให้หน่อยนะครับ อยากให้ลุงกับป้าได้ไปไหว้พระเก้าวัดกับพี่ยาย่า
เดี๋ยว ผม อันอ่าคนคนคนส่งของอยู่ไหนครับ เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คุยกันว่าไง
พี่พี่แหละพี่แหละพี่แหละ
บอกบอกงานกัน
พี่เล่น
พี่แล่นมา
พี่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 เล่นมาพี่เห็นทางแยกพี่เลี้ยวขวาเลยแมันบอกครับผม
เออพี่พี่พี่เล่นมาครับ อ่าพี่เล่นมาปุ๊บพี่เจอเจอหักศอกแล้วพี่เลี้ยวขวา
แยกหักศอกเลยนะ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวาเลยนะ
ครับพอพี่เลี้ยวขวาปั๊บพี่วิ่งตรงมาครับ พี่วิ่งตรงมาพี่เห็นตรงพี่ก็เลี้ยวขวาอีกครับ
คอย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 นั่งฟังคุณโทรศัพท์
เออพี่ยาย่าอังกฤษครับ
ยาย่า ไม่มีอ้อมป้อมไม่มีเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
อังกฤษ บ่มีครับ
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ร้านที่วานอนอำเภอวานอนชื่อร้าน
มาอีกแล้วตะเกียง
ร้านถูกพาณิชย์ค่ะ ร้านถูกพาณิชย์นะคะ
ก็ลงตัวตรงนี้นะ
ชื่อร้านถูกพาณิชย์
ใส่ ใส่
ต้องขอบคุณพี่ยาย่าเนาะ
โอ้ยเป็นนั่นแหละครับ
นะคะ
ใส่เป็นชิ้นเลยวะเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทดลอง
เหลือครับ
เดี๋ยวจะทดลองใส่เป็นชิ้นนะให้พี่ชัยเป็นคนจุดคนแรก
ตะเกียงค่ะแม่ โหดูดูยูทูบเบอร์เรามาร่วมแสดงความยินดีนะคะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ รู้จุดได้ครับแบบเนี้ย
บอกให้เจ้าจุด
ดีใจเนาะ
ให้เจ้าแบบแบบมายืนจุดจังสีเลยนะนี่ซองซองมาเลย
เอาไปยังเขาเติมไหม เออเขาเอาเขาจะเติมให้ตัวจุด
อันนี้ตั้งตั้งไว้ตรงไหนบ้างครับ
เออจะมีที่พระพรหมสองเออพระพรหมหนึ่งคู่พระพรหมจะเป็นร้อยสี่สิบแล้วก็อ่าส่วนองค์ปู่ใหญ่ก็จะเป็นร้อยหกสิบ
เกียงใหม่ สี่
โอ้ด้านหน้านี่เอง
ความสูง
ครับเพราะว่าชุดนี้มีแล้วหนึ่งคู่ที่องค์ปู่ยศแล้วก็องค์ปู่จำลองก็จะมีอีกหนึ่งคู่
ผู้ยศมีแล้ว
มีสี่จุดสี่จุดเลยเนาะ
ครับพี่เขาเลยมาขอขอจัดตะเกียงนะครับ
โอ้ยห้าจุดไหมห้าจุดเลย
ห้าจุดครบหมดแล้วครับ
อืม
เออมาเคลียร์บินดีครับเสื้อสีฟ้า
เสื้อสีฟ้าบอก
ฮะ
อืม
สองฝ่าได้ป่ะเนี่ย
เอาโนเอาไหมเยี่ยมไหมโน
อืม นะครับ นี่ก็มาแล้ว
ทอดทอดทอด